กลับมากินไปเลยครับ นี่เป็นข้าวดูงาครับพี่น้อง ข้าวดูงา กินกับน้ำส้มตำ กุ้งสด กินคู่กับต้นหอมญี่ปุ่น พี่น้อง กินคู่กันแล้วครับ แซ่บๆ ก้านตูน มากินกับตำกุ้งสด โคตรอร่อยนะพ่อพี่น้อง ก้านตูนกรอบ กรอบหวาน แซ่บ อันนี้คือก้านตูนที่ปลูกเองครับ อยู่หลังบ้าน มาชิมกับน้ำส้มตำ